เอาว่าไงครับปู่เนาะ ถ้าจะมาคือหนึ่งตัวอะไร
หนึ่งจะมาด้านหน้าเลย
ครับ
หลักร้อยเนาะ
ครับ
เป็นอย่างอื่นบ่ได้นอกจากหนึ่ง
หนึ่ง
อ่าหนึ่ง
หลักร้อย
หลักร้อย
อ่า ต้องเป็นหนึ่งอะไรล่ะถึง
อยู่ ข้างท้ายนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หลักหนึ่งอยู่ หลักร้อย อ่า หลักสิบที่อยู่กลางเนาะ
ครับ
หนีจาก เก้าบ่ได้หนีลำบาก
โอ้
ว่า เพราะว่าจะ เหมือนกับถูกขังไว้ละจองจำนะ เบื้องบนเขาสั่งจองจำไว้ละท้าวเวสสุวรรณว่า จองจำไว้เลยเด็กเก้านี่อ่า ข้างถัดมาเนี่ย หลักร้อยก็จะมีหนึ่งอันนี้ก็จะมีเก้า ตัวท้ายนี่เนี่ยตัวปัญหามันเนี่ยเดี๋ยวนี้ เขาจะเอาตัวไหนมาใส่
อ่า
แต่มันบอกหนีปัญหาจากของเราเลย เอาปัญหาของเราทั้งหลายเนี่ยเอาลงไว้อยู่ท้ายหมด ปัญปัญหาที่เราเราได้ไหมเขาว่าจะมีปัญหาสองอย่างเนอะ เก่งเก่านี่เก่งเก่า
โอ้เก่งเก่า
เก่งไหมนี่เก่งไหม
เก่งไหมโอ้ยังมาอีกแล้วเดี๋ยว
อ๋ออันอันเดิม
เออ
หนีจากเก่งเก่าก็เก่งใหม่บ่ได้
เก่งเก่ากับเก่งใหม่ยังมาอีกแล้วปู่
อ่า เก่งเก่า
เอ๊ะปู่พูดที่ไหนคือเก่งเก่ากับเก่งใหม่นี่
ตรงนี้
โอ้
มันจะมีแค่นี้เก่งเก่าเก่งใหม่รอบนี้
อืม ได้ยินว่าหกกับเจ็ดใช่ไหมวันนั้นน่ะ
กับเจ็ดเมื่อกี้นี้
เก่งเก่าเก่งใหม่นี่
เออ
หรือว่าแต่ตัวไหน
ก็จะลืมอะไร
อืม
ที่ปู่พูดเนี่ย
เพราะว่าถ้าได้พูดแล้วมันไฟจะมีมาตลอด
อืม
อ่า ตั้งแต่เริ่มต้นละตั้งแต่เปิดบางจกหลอกนี่แหละ แต่แต่รอบนี้ก็จะแตกสามตัวตามอาจารย์สั่งมาละอโหลกิ้งมาบอกเลย
อืม
เลขเข้าแท้ว่างั้นบางจกหลอกเลขสามเลขสามตัว
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม
อืม ก็คือ หนึ่ง
เก้า
เก้า แล้ว
อีกท้าย
อ่า
ก็จะเก่งเก่ากับเก่งใหม่
อืม
เก่านี่คือเจ็ด
ผมบ่เจ็ดกับหกไปนั่นแหละ
เก่งไหมคือ หก
อืม
แม่นบ่
อ่า
บ่เจ็ดกับหกมันตัว
อ่ามีเจ็ดกับหกเก่งเก่าเก่งใหม่ที่ปูทิ้งปริศนาไว้ อ่า
นี่ทิ้งบ่ได้ลืมบ่ได้
อืม
หนึ่ง
เก้าเจ็ดเก้าหก
อ่
ว่างแต่อันรถอันนั้นกูว่าคิดรถอัน
เจ้ามือล่มใส่ป้ายรถ
โดดเจ้ามือลมใส่ท้ายรถอันนะคุณเตียว่าเจ้ามือลมบัดนี้แล้วว่าซั่นเด้ เจ้า ได้ไปเบิ่งท้ายรถ เท่าไหร่ สี่เจ็ด
เอา
ที่เจ็ดกับเก้าเจ็ดเนาะ
เออ
เก้าหนึ่งเก้าหกหนึ่งเก้าเจ็ดเหรอ
อ่า
ตัวเล็ก
เก่งเก่าเก่งใหม่
สิบหกว่าได้ดอก
เก่งเก่าเก่งใหม่
แล้วรถ
อืม
รถเขาจอดดีดีเนาะกำลังเรียนอันประท่านอันถวายอันสังฆทานนะ ขี่รถมาอะไรเนี่ยว่าสิลงอยู่ล่มงอยใส่ท้ายรถเขาไหม
อ่า เจ้ามือเลยล้มเลย
เจ้ามือล่ม
งวดนี้เจ้ามือล้ม
ทะเบียนอะไรนะทะเบียนนะ
อาจารย์เพิ่นเลยว่าโอ้ยเจ้ามือล่มมางวดนี้ละว่าท่าน
สี่เจ็ดสี่เก้าเอิ้นสี่เจ็ดเก้าเจ็ด
ไปเบิ่งอันท้ายรถมัน
ทะเบียนสี่เจ็ดเก้าเจ็ด
จ้ะ
เออ
อืม
โอ้น่าคิด
ถ้ารูปมาอยู่นี่
เออ
โอ้
ถ้ารูปมาอยู่
เจ้ามือล้มเจ้
สี่เจ็ดกับเก้าเจ็ด
มีหลักฐานพร้อม
นี่หลักฐานพร้อมของปู
เออ
โอ้โอ้เนี่ย
งวดนี้จะล้มเจ้ามือ
สี่เจ็ดเก้าเจ็ดจริงๆ
แก้ว
อืม
หนึ่งมีหน้าอีกต่างหากนี่มหาเฮงดูนี่หนึ่งกอนุฮูบเลย
หนึ่งข้างหน้าอีก
โอ
แบบนี้
้
มีหนึ่งอิหลี
เจ้ามือล้มแท้พี่น้องเอ้ย
จะมือขายหวย
รถเจ้ามือล้ม
รถเขาจอดดีๆกำลังจะ
อ่ะ
เนี่ยกูเตี่ยว่าเจ้า
ถวาย
เออ
มือลมบัดนี้เหรอว่าซั่น
ท่านให้ให้อาจารย์ แล้วขี่มาผู้เมียกำลังสิลงรถน่ะนะก็ได้ยังว่าพากันไปล่มใส่ท้ายรถเขา
อืม
ไปเบิ่งมัน <laughs>
นี่แหละเขาเรียกว่าเป็นลางสั่ง
เป็นลางแล้วเจ้
เป็นลาง
อาจารย์เพิ่นก็เลยว่า
เป็นล่างแล้วพี่น้องเอ้ยเจ้า
สี่เจ็ดเก้าเจ็ดผู้
โอ้ยจะมือ
เอ
ใดมัก
ล่มงวดนี่เราว่าซั่น
อเจ้ามือล่มแล้ว
อ่าผู้ใดมักเจ้า
ท้ายรถ
เออล่มแท้งานนี่
ล้ม
อ่า โอ
ก็เลย้ไปเบิ่งมันสี่เก้าสี่เจ็ดกับเก้าเจ็ด
อ่า
ถ่ายรูปมานำ ลอตเตอรี่มาแว๊บแว๊บแว๊บมาทางเก้าเจ็ดยังบ่
อันเฮ็ดแล้วลอตเตอรี่ก็มาแหม
บ่บ่ยังหมดแล้วหมดแล้ว บ่ทันว่าซั่นเก้าเจ็ดบ่ได้
เออ อ๋อ
นี่นะ ค่ายเลขต่างๆถ้าให้ภายในเก้าเจ็ดหรืออะไรที่มาในนี่
อืม
โอ้ยหาที่อยู่
เอาครับผมเนาะตามนั้นเด้อพ่อแม่พี่น้องครับผมรับชมรับฟัง เพื่อเป็นแนวทางครับเนาะหนึ่งเก้าเจ็ดหรือว่าหนึ่งเก้าหกเด้อพี่น้องเด้อตามที่แอดมินจะจับใจความได้เนาะเพราะว่าก็ให้มาตานานแล้วล่ะเนาะพี่น้อง ฝากไว้ฝากไว้สำหรับคลิปนี้ครับผมขอให้มีโชคมีชัยเป็นเป็นสวัสดีครับ